สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร เป้าหมายเกษตรกร 46 ราย กิจกรรมที่ 1 อบรมเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐาน GAP และศึกษาดูงาน กิจกรรมที่ 2 ติดตามให้คำปรึกษาแนะนำและตรวจประเมินแปลงเบื้องต้น กิจกรรมที่ 3 สนับสนุนการจัดการและพัฒนาผลผลิตสินค้าเกษตร โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ กิจกรรมที่ 1 การถ่ายทอดความรู้ แปลงใหญ่โกโก้นางั่ว และแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตำบลท่าพล กิจกรรมที่ 2 ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร ในแปลงใหญ่โกโก้นางั่วและแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตำบลท่าพล กิจกรรมที่ 3 จัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายสก.และแปลงใหญ่ กิจกรรมที่ 4 ติดตามผลการดำเนินงานโครงการแปลงใหญ่ ในพื้นที่แปลงใหญ่โกโก้นางั่วและแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตำบลท่าพล โครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปี 2567 การประชาสัมพันธ์และรับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ปัจจุบันขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เป็นจำนวน 12,710 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 68.06 การจัดทำผังแปลงเกษตรกรรมดิจิทัล ดำเนินการจัดทำแล้ว 9,288 แปลง คิดเป็นร้อยละ 91.10 โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ประกอบด้วยกิจกรรมคลินิกเกษตรของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กิจกรรมเสวนาด้านการเกษตร กิจกรรมการฝึกอาชีพระยะสั้นเสริมรายได้ ดำเนินงาน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลวังชมพู โครงการส่งเสริมเคหกิจในครัวเรือนเกษตรสูงวัย การเตรียมความพร้อมเป็นผู้ประกอบการเบื้องต้น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพการเกษตร โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ถ่ายทอดความรู้และพัฒนาศักยภาพเกษตรกร สาธิตทดแทนการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมพัฒนาศักยภาพสพก.และศูนย์เครือข่าย กิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพผู้นำ กิจกรรมฟิลด์เดย์ กิจกรรมประกวดสพก.ดีเด่นระดับจังหวัด การประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสพก.ระดับอำเภอ การพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน กิจกรรมพัฒนาสมาชิกเพื่อยกระดับสชช.ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร การพัฒนาศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร การพัฒนาความเข้มแข็งกลุ่มเกษตรกร โครงการอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน กิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โครงการส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตร กิจกรรมจัดกระบวนการถ่ายทอดความรู้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมเวทีวิเคราะห์ศักยภาพและจัดทำแผนวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมสนับสนุนบรรจุภัณฑ์เพื่อเตรียมความพร้อมในการยกระดับกิจการวิสาหกิจชุมชน โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร กิจกรรมที่ 1 จัดเวทีวิเคราะห์ชุมชนถ่ายทอดองค์ความรู้ กิจกรรมที่ 2 ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ กิจกรรมที่ 3 สนับสนุนปัจจัยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง สมาร์ทฟาร์มเมอร์ กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง